ก็ติดงานไง ก็บอกแล้วว่าวันนี้เดี๋ยวกลับบ้าน
บอกแล้วไงว่าอย่าใช้โทรศัพท์ในเวลาทำงาน
ขอโทษครับ
ฉันรู้นะ แกไม่ใช่แตงกวา แกเป็นปีศาจ ปีศาจแตงกวา ปีศาจหมอ หมอ หมอ ปีศาจปีศาจแตงกวาหมอ หมอ
เธอชอบแตงกวาละสิ เอาสิ เดี๋ยวฉันให้
แกเป็นปีศาจเหรอ แกเป็นพวกเดียวกับมันใช่ไหม แกเป็นพวกเดียวกับมัน แกเป็นปีศาจแตงกวาแกเป็นปีศาจแตงกวาใช่ไหมเป็นปีศาจแตงกวา ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ มันจะฆ่าฉัน ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ มันจะฆ่าฉัน ปล่อยไอ้บ้านี่ปล่อยฉันฉันไม่ปล่อยปล่อยฉันไอ้บ้านี่ปล่อยฉันมันจะฆ่าปล่อยฉัน
แกน่ะสิบ้า งั้นก็อยู่ในนี้จนกว่าจะหายบ้าแล้วกัน
ไม่นะอย่าอย่าขังฉันปล่อยปล่อยฉันออกไปปล่อยปล่อยฉันออกไปอย่าขังฉันปล่อยปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้นะปล่อย
ครับ
ปราณนท์ ทุกอย่างเป็นแผนของมัน
ทำไมคุณถึงคิดอย่างนั้น
มันมาหาฉันที่นี่ แค่ฉันเห็นแววตามัน ฉันก็รู้แล้วว่ามันดีใจ ที่มันเห็นฉันอยู่ในนี้
ผมก็กำลังสงสัยอยู่เหมือนกันว่าใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ เพราะคนอย่างนายนภดลเนี่ย ไม่น่าจะฆ่าตัวตาย แล้วจะให้ผมจัดการไง
นายรู้ว่าต้องทำยังไง
มือไวนักนะนางบ้า นี่แกกล้าขโมยโทรศัพท์ฉันเหรอ อืม
Bugaboo Inter